เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตอาการฮะ อาการในที่นี้ก็คืออาการเสียงล้อฮะ เสียงวิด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 อ่ารถใครได้ยินเสียงแบบนี้บ้าง สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายฮะบ่ายเย็นๆเลยฮะ
Okay.
ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบสาม องศา โอ้เมื่อเช้านี่ครึ้มเลยนะ พอตกบ่ายนี่แดดออกฮะโอ้โห โอ้ดูน้ำครับดูน้ำ น้ำเยอะมากฮะ
Wow.
แต่ละโรงงานนี่ต่างระบายออกมานะเพราะว่ากลัวน้ำท่วมฮะฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อวาน ขวาโอเค ซ้ายโอเค ไปได้ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตอาการฮะ อาการในที่นี้ก็คืออาการเสียงล้อฮะ เสียงวิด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 อ่ารถใครได้ยินเสียงแบบนี้บ้างอ่า ตอนนี้รถผมก็อาการนี้ก็ หายไปแล้ว หลังจากใช้งานไป เห็นหรือเปล่าหกร้อยสิบกิโลฮะโอ้โห ตอนซื้อมาใหม่ๆนี่เสียงดังชัดเจนมากฮะตอนนี้ก็อาการเสียงวิดวิดก็ได้หายไปแล้วครับ อาการเนี่ยน่าจะเกิดจากผ้าเบรกฮะเสียดสีกับจานเบรก รถมันยังใหม่นะของมันยังใหม่ก็ยังว่าแหละมันก็ต้อง ยังไงอ่ะมันก็ต้องต้องฟิตอ่ะต้องฟิต ของใหม่ก็ต้องฟิตเป็นธรรมดาฮะ แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นไงผมกลัวแบบกลัวแบบว่า อาการที่เขาฮิตฮิตกันอ่ะนั่นก็คือ บูทรองล้อฮะ กลัวแบบว่าล้อแม็กนี่มันส่ายไงเพราะว่าบูทเดิมที่โรงงานให้มาเนี่ยมันจะเล็กกว่า ของแต่งที่เขาทำขายกัน แต่ผมก็ ไม่รู้หรอกว่าปัญหาเนี่ยมัน มันเกิดจริงไหมหรือว่า ทางสำนักแต่งเนี่ยเขา ยังไงอะขายของอืมเพราะว่าผมไปเห็นในกลุ่มบางบางคนก็บอกว่า ซื้อมาแล้วก็ไปใส่บูทล้อเลยคือกลัวปัญหาล้อยาไอ้ล้อแม็กเนี่ยมันส่ายก็ไปเปลี่ยนมาปรากฏว่า หนักกว่าเดิมอีกอะ เนี่ยผมก็เลย เอายังไงดีเนี่ยตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นนะคิดว่าถ้าซื้อมาผมก็จะไปเปลี่ยนเลย แต่พอไปเห็นในกลุ่มโพสต์แล้วผม ต้องสต็อปไว้ก่อนนะ ต้องหยุดไว้ก่อนคงจะ รอก่อนครับรอดูว่ารถมีอาการหรือเปล่าถ้าไม่มีอาการก็ใช้ของเดิมดีสุดแล้ว แต่ถ้ามีอาการก็ ต้องไปแก้ฮะ แก้ในที่นี้เราก็ต้องหาสำนักดีๆหน่อยฮะ ต้องหาสำนักที่แบบว่าเราเนี่ยไว้ใจได้ฮะ แต่ผมก็มีอยู่ในใจแล้วแหละ เพราะว่าตอนที่ผมใช้ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยผมก็เคยไปทำกับร้านนี้อยู่ ก็คือคือดีอะ แต่ตอนนี้ก็รอแค่ถ้ามีอาการก็จะรีบไปแก้ไขอะ อาการนี้คือมันก็ไม่ได้หนักแล้ว แต่มันจะมีผลระยะยาว ระยะยาวในที่นี้ไม่ถึงมันค่อยๆสะสมอะมันจะค่อยๆค่อยๆหลวมไปเรื่อยๆอ่าแล้วแล้วแล้วล้อแม็กเราก็จะเริ่มสาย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 แล้วก็อาการหนักเลยครับเนี่ย ถ้าแก้ช้าเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนล้อแม็กเลยนะเพราะว่าตรง เขาเรียกอะไรตัวเดือยมันอ่ะไม่รู้เขาเรียกเดือยหรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวฟันเฟืองมันอ่ะเออมันจะมีฟันเฟืองใช่ไหมนั่นแหละคือมันจะกินตัวนั้นนะถ้าเราปล่อยไว้นานน่ะ อาจจะทำให้ล้อแม็กเราเนี่ยเสียหายได้ อ่ะอันนี้คือรอครับรอแค่อาการถ้ามีอาการ แบบว่าอย่างที่ผมคิดไว้ก็จะรีบไปแก้ไขอะ ตอนนี้ใช้งานไปหกร้อยสิบสามกิโลนะ ยังสบายๆอยู่ฮะ ยังไม่มีอาการอะไรแล้วนอกจากเสียงวิดวิดที่หายไปแล้วตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคฮะใช้ดีใช้ดี เป็นเสียงที่น่ารำคาญมากครับวิดวิดเนี่ย คือรถใหม่คือมันไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้นะ รถมันยังใหม่ยังป้ายแดงอยู่ฮะ คืออาการแบบว่า มันไม่ใช่เรื่องยากเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะที่จะแก้เนี่ยคือมันน่าจะทำออกมาตั้งแต่ศูนย์แล้วทำออกมาดีๆฮะ แค่ ขัดผ้าเบรกหน่อย ผ้าเบรกใหม่เลยเวลาเราเปลี่ยนเห็นนะเวลาช่างเขาเปลี่ยนเขาจะขัดให้ฮะ
Okay.
คือถ้าถ้าไม่ขัดเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงแบบนั้นแหละเสียงผ้าเบรกเสียดสีกับ ดิสเบรก เวลาผมเปลี่ยนผมยังขัดเลยเนี่ยผมยังรู้ดีกว่าช่างอีกแน่ อ่ะโอเคครับบรรยากาศเย็นนี้ที่อมตะซิตี้ฮะตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีฮะ บรรยากาศ กำลังดีฮะสามสิบสามองศา สามสิบสามองศาก็คือมันไม่ร้อนนะแต่มันอบอ้าวฮะมันไม่มีลมเลย เบื่อพวกย้อนสอนจริงฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนน ถนนขาเข้าฮะขาเข้าเอ้ยขาออกสิอันนี้ผมขาออกนะ ขาขาเข้าก็ต้องฝั่งนู้นนะ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่แยกดอนหัวล่อฮะ ก็รอจังหวะไฟแดงฮะ จะเห็นได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีกล้องนะเห็นไหมข้างบนนั่นน่ะ ตรงไฟสีแดงอะ มีกล้องจับจับความเร็วอยู่เฮ้ยใช่สิกล้องจับพวกฝ่าไฟแดง ห้าสี่สามสองหนึ่ง แปว โอเคไปได้ หุยไฟเขียวครับไฟเขียว น้องซ่าเนี่ยเรื่องมุดเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยฮะ เพราะว่าน้องเนี่ยทำเวลาค่อนข้างดีฮะ โอ้ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ คันหน้านี่ยี่ห้ออะไรครับไฟแปลกๆแลมเบตต้าหรือเปล่า ผมอ่านถูกหรือเปล่าแต่ไฟหน้านี่อลังการมากฮะ ไฟหน้านี่ยังใหญ่เลย แต่ข้ามแยกเราก็ต้องเงียบเลยฮะต้องใช้สมาธินิดนึงฮะ ไม่ค่อยอยากขี่ตามแล้วกลัวกลัวเหตุการณ์แบบวันนั้นอีก เนี่ยเวลาเจอผู้หญิงขี่รถผมไม่ค่อยอยากขี่ตามหรอกเนี่ยคันหน้าอีกคันหนึ่ง วันนั้นก็ข้างหน้าเนี่ยครับตรง ตรงรถที่จอดข้างหน้าจุดนั้นเลยครับวันนั้น อืมเกือบไปแล้วน้องซ่าผม นี่ครับวันนั้นก็ตรงนี้แหละ ผู้หญิงคนนั้นก็จะเลี้ยวเข้าร้านนี้ ดีนะระบบ เอ บี เอส ทำงานนะเบรกดีมากฟอร์ซ่า ถ้าไม่มี เอ บี เอส นี่ล้อนี่ล็อกแน่นอนนะ พอล้อล็อกเนี่ยมันก็จะลื่นแล้วก็ถลายไปเลยครับเนี่ย แต่ถ้า เอ บี เอส เองมันก็จะจับปล่อยจับปล่อยฮะ
Okay.
ทำให้ล้อเราเนี่ยมันไม่ล็อก <laughs> เข้าซอยที่ เข้าหมู่บ้านผมแล้ว วันนี้อยากกินไอติมแล้ววันนี้ เดี๋ยวไปดูไอติมก่อนว่าขายหรือเปล่า เป็นไอติม ไอติมเจ้าที่ผมชอบกินวันนั้นไม่ใช่เจ้าที่ผมซื้อนะวันนั้นคือ อีกเจ้าหนึ่งครับแต่เจ้านี้อร่อยพาไปดูดีกว่า แกชอบขายอยู่หน้าโรงงานครับช่วงใกล้ๆจะเลิกงาน เลี้ยวขวาข้างหน้าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าแกขายหรือเปล่าวันนี้ แกจะมาขายหน้าโรงงานเนี่ยโรงงานอยู่ข้างหน้าเนี่ย ขายหรือเปล่านะ ขายไหมขายไหม ใช่ไอติมไหมนะไอติมไหม จริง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 ใช่ไอติมสั่งไอติมก่อนขายด้วยวันนี้ โอเคมาแล้ว เอานี้ ครับผม โอเคฮะสำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจครับวันนี้ภารกิจล่าไอติมอีกแล้วเจ้านี้อร่อยฮะแนะนำเลย จะขายอยู่หน้าโรงงานอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อยู่ในซอย ซอยใกล้ๆกับร้าน เม้งกันยางอะ ไม่รู้เขาเรียกว่าซอยอะไรนะผมก็อยู่ในซอยนี้มานานแต่ผมก็จำไม่ได้นะว่าซอยอะไร <laughs> แต่เจ้านี้นี่อร่อยอะ มันเป็นไอติมกะทิอะแหมอร่อยอร่อยผมไม่ติดใจเนี่ยวันนี้ได้เบอร์โทรกันมาแล้ว อ่ะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ